สวัสดีครับ รายการกฎหมายสบายสบายมาพบกับท่านผู้ชมแล้วครับ ผมเด็กชายศิรวิทย์บุญคุ้ม คุณพ่อดร.สิทธิพรบุญคุ้ม จะมาคุยกันเกี่ยวกับกฎหมายในรูปแบบสบายๆ พ่อครับ วันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรครับ
อ่าวันนี้พ่อจะคุยให้ฟังเรื่อง การทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด ลูกเห็นไหมคำพูดเนี่ยนะ มันเป็นแค่ ลมเป็นแค่อากาศแต่มันทำร้ายคนได้นะลูกเนาะ การไปพูดดูถูกเขา นะไปดูถูกคนอื่นไปพูดเยาะเย้ยเขา ไปพูดถากถางเขาทำให้เขาเสียใจ ทำให้เขาทุกข์ใจ มันเป็นการทำร้ายคนอื่น ซึ่ง มันหนักกว่ามันเจ็บกว่าการทำร้าย ด้วยร่างกาย เนาะบางคนเนี่ยเอา ปมด้อย เขามาล้อ ใช่ไหม เรียกเขาเจอหน้าทีไรก็ไอ้เป๊เขาขาเป๊ก็ไอ้เป๊ไปเจอตรงไหนก็ตะโกนไอ้เป๊ ใช่ไหม เออหรือไม่ก็ไปเรียกเขาไอ้โด้โอ้ตะโกน นะคนถูกเรียกเขารู้สึกไง เขาไม่อยากให้ใครเรียกนี้มันเป็นปมด้อยของเขา ใช่ไหมเห็นเขาตัวเตี้ยก็ไอ้เตี้ย <laughs> ใช่ไหมเขาก็โอ้โห เอาปมด้อยเขามาอย่างนี้เขาก็เสียใช่ไหม บางคนปากแหว่งก็ไอ้แหว่งเนี่ยแล้วเขาจะรู้สึกยังไงมันเป็นปมด้อยของเขาอยู่แล้วไปตอกย้ำใช่ไหม ไอ้ด้วนขาด้วนแขนด้วนก็เรียกเขาไอ้ด้วน ใช่ไหมเขาก็เสียใจใช่ไหมมันเป็นปมด้อยก็แย่พออยู่แล้วแต่ไปตอกย้ำเขานะ พวกนี้ ไม่ดี พ่อเองก็เคยมีประสบการณ์ สมัยพ่อเรียนอยู่ชั้นปสาม มีเพื่อนอยู่คนชื่อกมลรัตน์ผู้หญิงอ่ะ เขาเป็นโรคหัวใจ เขาแบบเขาเขาเป็นโรคหัวใจตั้งน่าจะเป็นมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ เพราะฉะนั้นปากริมฝีปากเขาเนี่ยจะคล้ำจะดำเนาะ เวลาอยู่ในห้องเพื่อนในห้องก็ล้อคุณยายคุณยาย แล้วใครก็ล้อแกเวลาคุยกับแกว่ายังไงคุณยาย เรียกแกเป็นคุณยายกันหมดเลย แล้ววันหนึ่ง ครูก็มาบอกกับ พ่อกับเพื่อนๆในห้องแล้วบอกว่าเนี่ยนะกมลรัตน์เขากำลังจะไปผ่าตัดหัวใจกมลรัตน์เป็นโรคหัวใจรั่ว กำลังจะไปผ่าตัดที่กรุงเทพ ตอนนั้นพ่อกับเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรกัน แล้วหลังจากนั้นแค่อาทิตย์เดียวไม่ถึงอาทิตย์ดี ครูประจำชั้นก็มาบอก ที่ห้อง บอกว่ากมลรัตน์ตายแล้วนะไปผ่าตัด แล้วก็ ตาย ตอนนั้น พ่อแล้วก็เพื่อนในห้อง มานั่งคิดกัน มานั่งรู้สึกเอ๊ะตอนแรกก็ไม่ได้คิดเวลาเขาตายปุ๊บมานั่งคิดมานั่งเสียใจกันว่าไม่น่าไปล้อเขาเลย ล้อว่าคุณยายคุณยาย อ่ะเวลาเขาตายมานึกได้ ตอนนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของพ่อ ที่เรียนรู้จากชีวิตจริงว่า เด็กก็ตายได้ตอนนั้นตกใจทั้งห้องนี้ตกใจกันหมดเลยเพราะเรียนด้วยกันตั้งแต่เด็กเล็ก เรียนด้วยกันตั้งแต่เล็กๆเรียนมาด้วยกัน เจอกันทุกวันเจอกันมาหลายปีตั้งแต่เด็กเล็กพิเศษกว่าจะขึ้นปหนึ่งปสองปสามความที่เราอยู่ด้วยกันมานาน แล้วก็เลยตกใจ ว่า ทำไมเด็กตาย ไม่คุ้นเคยนึกว่าต้องรอให้แก่ <laughs> แล้วค่อยตายไม่ใช่เด็กก็ตายได้ ตั้งแต่นั้นก็เป็นบทเรียนว่าเราไม่ควรจะไปล้อใคร นะอันนี้ก็เป็นบทเรียนสอนเรา แล้วบางคนเนี่ย ชอบเป็นนิสัยชอบกระทบกระทั่งพูด เนี่ย ไปมาซื้อส้มตำอ่ามาซื้อข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง เห็นผู้ชายคนหนึ่ง มาซื้อ นะกลุ่มผู้หญิงก็ทำมองกระซิบกัน ผู้ชายคนนี้ เขาไม่ได้ทำงาน เขาดูแลลูก แต่เมีย ทำงานนอกบ้าน เขาทำทำงานบ้าน กวาดบ้านถูบ้าน เช็ดบ้านหุงข้าวทำกับข้าวเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน แต่เมียเป็นคนออกไปทำงานนอกบ้าน ช่วงนี้ก็จับกลุ่มกัน ก็เนี่ยแอบพูดให้ได้ยิน นะซื้อมารอต่างคนต่างรอส้มตำใช่ไหมเขาบอกว่าไงรู้ไหม เนี่ยมาแล้วพวกเกาะเมียกิน เออ เกาะเมียกิน แล้วผู้ชายคนนั้นเขาได้ยินเขารู้สึกไง ความรู้สึกเขาแย่ไหม แย่เลย คนเนี่ยนะครับ เขาจะทำงานผู้หญิงจะทำงานหรือผู้ชายจะทำงานเขาก็ต้องคุยกันแล้ว ตกลงกันแต่ต้องมีคนคนหนึ่งดูแลบ้านดูแลลูกใช่ไหมคอยทำกับข้าวกับปลาในเมื่อผู้ชายเขาเขาจะดูแลบ้าน ทำงานบ้านมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่พวกนี้เนี่ยเป็นไง พูดแกล้งพูดให้เขาได้ยินเขาก็เสียใจใช่ไหม คำว่าเกาะเมียกินเนี่ย จริงๆอ่า ถ้าอยาก อีกนัยยะหนึ่งก็คือเหมือนจะบอกว่าเป็นพวกแมงดา เกาะผู้หญิงกินเนี่ยนะเออเป็นพวกแมงดา มันทำให้ ความรู้สึกดีๆหายหมดเลย จริงๆคำพูดพวกนี้นะมันเป็นการหมิ่นประมาทคนอื่นนะครับมีโทษมีโทษจำคุกด้วยเป็นหมิ่นประมาทเนาะ เออไปว่าเขา เกาะเมียกินเกาะผู้หญิงกินเอออย่างเงี้ยความรู้สึกเขาก็แย่ใช่ไหมเออ หรือบางอย่างคนบางคน ชอบพูดเปรียบเปย พ่อแม่บางคนชอบบอกว่า มึงมันไม่ได้เรื่องเลย ฮะมึงดูลูกบ้านนู้นสิมันสอบได้ที่หนึ่งตลอด ใช่ไหมด่าลูกตัวเองมึงมันโง่ ฮะดูบ้านนู้นสิข้างบ้านอ่ะ มันสอบได้ที่หนึ่งตลอด ใช่ไหม ไปเปรียบเทียบลูกลูกก็เป็นไงได้ยิน หมดกำลังใจเลยลูกก็หมดกำลังใจ ลองให้เด็กพูดได้บ้างไหมล่ะพ่อขอพูดบ้าง พ่อ ทำไม พ่อไม่รวยเหมือนข้างบ้านเขาล่ะ เขาก็อายุรุ่นเดียวกับพ่อ พ่อแม่เขาก็ไม่ได้รวย ทำไมเขาถึงทำงานจนรวยกับพ่อล่ะ ใช่ไหม ลองให้เขาถามพ่อบ้างสิแล้วพ่อจะรู้สึกยังไง เขาก็รุ่นเดียวกันพ่อแม่เขาก็ไม่ได้รวยทำไมเขาทำฐานะจนรวยแล้วพ่อทำไมไม่รวยอย่างเขาล่ะ ใช่ไหม คนแต่ละคนมีดีไม่เหมือนกัน คนเขาอาจจะเรียนไม่เก่งคนบางคนอาจจะเรียนไม่เก่งแต่ร้องเพลงเก่ง ใช่ไหม คนบางคนอาจจะเรียนไม่เก่งแต่ทำกับข้าวเก่งเพราะอะไรเพราะคนแต่ละคน มีดีไม่เหมือนกันเพราะอย่าไปเปรียบเทียบ ว่าถ้าเรียนไม่เก่งแล้วมึงมันโง่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาย้อนเราบ้างล่ะใช่ไหมมันไม่มีใครดีถ้าทุกเรื่องใช่ไหมครับ เออ คำพูดเนี่ยนะมันทำร้ายคนได้นะลูก การพูดไม่ดีนะมันเนี่ยทำให้คนเป็นไงทุกข์ใจเสียใจเจ็บใจใช่ไหมเสียความรู้สึก ยาย บอกกับหลาน นะหลานสาวบอกว่าหลานเอ้ย ไปซื้อกะทิให้ยายหน่อย หลานบอกว่าไม่ไป ไม่ใช่ขี้ข้า โอ้โหเป็นไง ยาย ยายสะอึกแล้ว ยายบอกโอ้โห แค่บอกว่าไม่ไปก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมบอกไม่ใช่ขี้ข้า โหรู้ไหมเนี่ย แม่เราเขาเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดใช่ไหมกว่าจะเลี้ยงแม่เราถ้าไม่มีแม่เราก็ไม่มีเราใช่ไหมเออพวกนี้พูดจา เนาะเขาไม่รู้ตัวพูดอย่างเงี้ยนะนรกรออยู่ข้างหน้าแล้วเขาเรียกนรกกินหัว เนาะพูดไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นเลยเขาเป็นบุปการีของเรานะมีบุญคุณกับแม่เรา เลี้ยงแม่เรามาตั้งแต่เล็กยายเนี่ย ไม่เนี่ย เนี่ยแล้วก็มาทำกับเขาอย่างเงี้ยไปพูดอย่างเงี้ย ยายก็ ใจเหลือนิดเดียวเลยเจอคำพูดอย่างเงี้ยใช่ไหมเออพ่อถึงบอกว่า เนี่ย คนเนี่ยนะครับ คนเนี่ย คนที่พูดไม่ดี นะคนพูดไม่ดีเนี่ยนะ มันบ่งบอกถึง จิตใจที่ไม่ดี นะคนพูดไม่ดี พ่อเชื่ออย่างนี้นะว่าการที่เขาพูดไม่ดีพูดให้คนอื่นทุกข์ใจพูดให้คนอื่นเสียใจ แสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่จิตใจไม่ดี คนที่มีจิตใจดี เขาจะไม่พูดให้คนอื่นทุกข์ใจ เขาจะไม่พูดให้คนอื่นเสียใจ ไอ้ที่เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนปากร้ายชอบด่าชอบอะไรแต่ใจดีปากร้ายแต่ใจดีอันนี้พ่อไม่เชื่อ คนใจดีคนจิตใจดีเขาก็จะพูดแต่สิ่งที่ดีเนาะ เอ่อพวกพวกปากร้ายชอบว่าคนอื่นเสียเสียหายหายพวกนี้วจีกรรม มันมันก็ต้องมาจาก มโนกรรม ใช่ไหมมันก็ต้องมาจากใจมาจากใจที่ไม่ดีเพราะว่าถ้าเขามีจิตใจดีแล้วเขาก็จะพูดแต่สิ่งที่ดี นะพูดแต่สิ่งที่ดีไม่ทำให้ใครทุกข์ใจไม่ทำให้ใครเสียใจถ้าเขาจะพูดถึงใคร เขาก็จะพูดแต่ในมุมที่ดี นะถามถึงคนไหนเขาก็จะพูดแต่มุมที่ดีตลอดเขาจะไม่พูด มุมร้ายนะเราก็เหมือนกันนะโลก เราเนี่ยเวลาพูดก็ต้องพยายามพูดในเรื่องที่พูดแต่เรื่องที่ดีพูดถึงคนอื่นเราก็ต้องพูดแต่ในมุมที่ดีนะ อย่าไปติดนินทาไม่ดีอ่าคนนะ เรื่องไม่ดีเนี่ยเอามาพูดให้สนุกปากไม่ดี เนาะ ทำบ่อยๆแล้วมันจะทำให้จิตใจหมองเศร้ามัวหมองไม่ดีเนาะ อ่า คนเนี่ย นะท้ายที่สุดพ่อก็จะบอกนะว่า คำพูดเนี่ยมันบ่งบอกไปถึงจิตใจนะ คนจิตใจดีเขาก็จะพูดดี นะอ่า วันนี้พ่อก็ เล่าให้ฟังแค่นี้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าพ่อจะเล่าให้ฟังว่า ไอ้การทำร้ายคนด้วยคำพูดเนี่ย คำพูดประเภทไหนผิดอะไร นะอ่าแล้วรอบหน้าพ่อจะเล่าให้ฟังพูดอย่างนี้ผิดอะไรพูดอย่างนี้ผิดอะไร นะอ่าคราวหน้าเรามาคุยกันต่อนะครับวันนี้สวัสดีครับ